ช่วงซ้อมละครทุกคน ละครเวทีวันแม่ วันนี้คอนเสิร์ตน้องเนาะ มีทั้งละคร มีทั้งน้องเล่นร้องเพลงด้วย เล่นละครด้วย น่าดูมาก ใดๆแล้วก็หยอกกันเก่ง อุ้ยจะไม่สปอย ไม่สปอยจ้า
แม่นครับซ้อมการ
ได้เนาะเดี๋ยวลองซ้อมก่อน
โอเคครับ
เข้า
ฮัลโหลแม่
บทผมครับ บทผม
อ้าวเบิร์ดมุนทีโทษ ทำนี่กับห้าเลยเล่นแท้ขี่แตกขี่แตนกูบอกเลย FC
ทดสอบทดสอบ
ฮะ เออโอเคอายุ จะไปเล่น จริงจัง
โอ โอ ละนอ อยู่ใส่นอ ลูกของแม่ แม่คิดฮอดแท้แท้ เป็นห่วงบ้านแน่บ่นอ หรือเจ้าบ่คิดพอ ความเก่าตอนยังน้อย แม่ยังคอยป้อนเขา ให้โตเจ้า ใหญ่มา ฟังไปฮอดบอนนี่นะ อย่าสิพากันลืมคุณ เด้อลูก
ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดภาพวายกว้างๆให้ดูนะครับ เนาะ เพราะว่า
ลูกมันติดเรียน
เดี๋ยวเราจะรู้การแสดงทั้งหมดนะครับขออนุญาตนะครับ วันนี้การแสดงอยู่ที่ไหนผมตอบคำถามดีกว่านะครับเราอยู่กันที่
บ่ปานใดดอก
โรงละครของคณะศิลปศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเราจัดคอนกันที่นี่
บ่ค่อยได้โทรมาดอก
นะครับไปซื้อไลค์กันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะ มีส่วนร่วมในการแสดงด้วยนะครับ
ก็คือสิบ่ป่วยเร็วปานนั้นดอก
ค่อยโอเคค่ะเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงดูภาพกว้างๆไปก่อนนะครับแต่การแสดงในวันนี้รับประกันว่า โอ้โห ขนลุกใช่ขนลุกแน่นอนนะครับ แล้วก็ลิงก์วันนี้นะครับผม อะไรนะ เสียง แสง ยังไงนะ
ฮัลโหลแม่ เฮ็ดหยังอยู่น้อ แม่นหนูต้องเอาเงินไปเฮ็ดรายงานต้องส่งครูด่วนเลย
เอาอย่างนี้ละกันนะฮะผมตัดแบบนี้ให้ชมละกันนะฮะ
ท่านอยู่แม่ จ้าจ้าจ้าหนูฮักแม่เด้อ
เราจะเพิ่งดูการแสดงเดี๋ยวเราดูแค่นี้พอเนาะเดี๋ยวมาดู
บอกกันอย่างพวกมึง
เราไปชมดูในกลุ่มกันขอนแก่นรถติด
แค่นี้ไม่มาหรอก
ประจำฮะ มีคอน มีช่วงคอนปกติไหมมี3 ทุ่มมี5 ทุ่ม มีครับมีคอนปกติของนุกปาอยู่ในช่วงของประมาณ
แล้วอยากไปต่อไหมล่ะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ4 ทุ่มครึ่งนะครับ
เฮ้ยมึงกูไหวนะแต่ตังในกระเป๋าพวกกูมันไม่ไหวแล้วอะ
เนาะ นะครับ
เอาอย่างเงี้ย
ยังได้ยินแต่ว่า
เดี๋ยวกูอะเลี้ยงพวกมึงเอง
ยังได้ยินแต่ว่าเป็นเสียง
จัดเต็มที่
มันเป็นเสียงพอประมาณเป็นเสียงพอประมาณ
อ่า
เอาอย่างนี้ละกันเนาะถึงแม้จะ
โอเคจ้าร้านเราเข้าเลย
แอดปิดเสียงก็ได้ค่ะปิดเสียงก็ได้ครับ
มาเดี๋ยวเราจะไปรวดเร็วนิดนึงนะครับเข้า
ไม่เป็นไรจะมีเสียงผมเข้านิดๆหน่อยๆนะครับ
ฟื้บฟื้บฟื้บ แม่เข้าแม่เข้า
มุกนี้ดีมากค่ะอ๋อมุมนี้
แม่กับพี่ปายนะครับ
ปิดเสียงเลยครับแอด ปิดแล้วปิดแล้วไม่อาจจะมีเสียงผมเนี่ยก่อกวนบ้างนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะน้องก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
สมมติเสร็จร้านเหล้าออก
นะเราก็ให้เห็น คร่าวๆเนาะไม่ให้เห็นการแสดงทั้งหมดไม่เป็นไรเนาะ ปิดเสียงเวทีได้ค่ะตอนนี้เสียงเวทีปิดแต่ว่ามันอาจจะมีแบบเข้าไมค์ผมนิดนึงแค่นั้นเอง
ตอนนี้ก็จะเป็นซีนที่ แม่ก็จะฝากอยากให้พี่ปายไปตามสืบดูหน่อยว่าทำไมลูกสาวใช้
ปิดเสียงผมด้วยใช่ไหม โอเค ฮามากเลยฮะบอกตรงๆฮามากฮามาก
ปายเอ้ยโทรศัพท์แม่อยู่ไสล่ะลูก
เอาตกลงกูจะให้ปิดเสียงผมหรือปิดเสียงนู่นเสียงนี้ด้วย
เขาไปล่ะพากันกินเขาไป
โอ้ยท่านได้กินอยู่ไฟท่านได้อันนี้อยู่ติดอยู่นี่
โอ้ มุมนี้
อันแม่เงินหนูบ่พ่อแม่หนูขอตืมได้บ่
มุมนี้ มุมนี้ปลายน่ารักมากนะฮะ ตัดภาพไปที่แอดก็ได้ค่ะรู้บทหมดแล้วอ๋อ
แม่ก็มีอยู่ 300นะลูกละ
โอ้
ไม่นิดหน่อยนิดหน่อยอยากให้ทุกคน
ย 300 มันสิไปพ่ออีหยังแม่กินข้าวยังบ่อิ่มเลยน่ะ
ปายมีจัก500บ่ลูก
ให้ดูพอประมาณให้ดูพอประมาณดูนุกไปนะฮะ
เดี๋ยวแม่สิฟ้าวโอนไปเด้อ
มุมปลายแสดงเราไม่ให้ดูแล้วกัน
ขายข้าวกับเมียเพิ่นน่ะนะ
เช็ด ปิดให้หมด
ถ่าเด้อลูกเด้อ
แอดก็คุยโอ้โหเล่นบทนี้
พี่ปายไปดู
ออร่าสูงมากฮะ
ให้หน่อย
ปายเอ้ย
นะครับ
แม่ก็เฒ่าแล้ว ไปเบิ่งอีแมนให้แม่แหน่เด้อลูกเด้อ
ตามสืบข่าวได้เด้อคือใส่เงินหลาย
เสียแปงแอบทำอะไรนุก
โอ้
ดูบทดูบทซ้อมบทอยู่
ย เดี๋ยวไปสิไปเบิ่งให้แม่
ซ้อมบทอยู่ครับ
จักมันไปเรียนหรือมันสิไปไส จังซี่เฮาต้องไปบุกเมืองกรุงเดี๋ยวไปสิไปตามสืบให้ว่า
ตัดภาพมาที่น้องนุกใช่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 
ไปเรียนอีหลีบ่แม่
นี่แหละฮะ
บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
โอ้โหภาพนี้
เดี๋ยวไปฝึกดังไฟให้มัน
ปลายแบบ
ครับพอจบตรงนี้หลังจากที่พี่ไป
ออร่ามาก ฮะ
รับปากแม่ว่าจะไปดูให้ก็
มีกอดด้วยฮะ
เดี๋ยวมุดเข้าเลยนะครับ
มีกอดกันด้วยครับท่านผู้ชมฮะ
มาทีนี้ เอาของมาจำเลยครับ
นี่นะฮะเข้าซีแล้วฮะเข้าฉากแล้วนะครับ
เจคะหนูเอาโน้ตบุ๊กมาจำค่ะ
เรื่องของมาจามเหรอ
ตอนนี้ก็จับนุกไปก่อนนะฮะจับนุกไปก่อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยว ขอเช็คก่อนสมมติเอาจำเสร็จแล้วปุ๊บไปหาเพื่อน
ปิดเสียงไว้กลัวไม่ตื่นเต้นดูแค่ภาพก็พอภาพก็ไม่ให้ดูฮะ
เงินไปคืนเพื่อน
ใจร้ายมากดูน้องนุกไปก่อนดูน้องนุกไปก่อน
เดี๋ยวเดินหน้าขึ้นมาสัก 3 ก้าวหน่อยนะครับโอเค
เดี๋ยวช่วงนุกแสดงตัดภาพมาที่ปลายครับ
เดี๋ยวกูหามาคืนนะ
แอดมุมกว้างปิดเสียง
ตอนนี้กูไม่มีเดี๋ยวกูหามาคืน
เสร็จแล้วไปหาเงินกู้
แสดงดีกว่าครับ เสียงแสดงไม่ได้เพราะว่าเสียงการแสดงมันเข้าไมค์ผมไง
สวัสดีค่ะ หนูจะขอกู้เงินสัก10,000ค่ะ
คนเยอะไหม ยังไม่ถึง 3,000 ตาแปง
ค่ะ
นุกคุยกับเสียแปงอยู่ครับ
สมมติกู้เสร็จแล้วฟืบ
แอดปล่อยภาพปล่อยเสียงเถอะค่ะ
โทรหาเพื่อน
สรุป เอายังไงครับเนี่ย
ฮัลโหลจุ๊บจิ๊บ
นี่ดูคนนี้ก็ตั้งใจดูการแสดงมากนะฮะ
พวกมึงว่างปะ ใช่
ทำไมวะ
ไปกินเหล้ากับกูปะ
ปิดเสียงที่เขาซ้อมค่ะมันจะได้ไม่มันจะไม่ตื่นเต้นอ๋อปิดไมค์ผมโอเคครับ
โอ้งั้น
โอเคทีนี้เดินระดับ
ได้ครับ